มาใส่กระถินเนี่ยเด้อ
ข่อยคัดไปแล้วข่อยกะว่าอันนี้ที่มาอวดหมู่อยู่
ว่าว่าทายต้นเดียวเลย
ใส่
ว่าที่ว่าเออหาทายต้นนกดกที่ว่าอย่าง
โอ
เออ้
ใส่กับมะฮุง
โอ้มัน
สีดสีดจักเทื่อนี่มะฮุงนี่
มันไปเรื่องของข่อยเมื่อวานนี่นางอยู่
สามเทื่อ
สามเทื่อ โอ้ฮุง
กำลัง
โอ้มัน
สีดสีดจักเทื่อนี่มะฮุงนี่
มันไปเรื่องของข่อยเมื่อวานนี่นางอยู่
สามเทื่อ
สามเทื่อ โอ้
กำลังขึ้นเที่ยงนี่สี่
เออเออ
ไอ้ก็เป็นดอกก็สี่
มันไม่ได้เจ็บเอามาอวดมาฝากเจ้า
แล้วโสมแดงนี่ หูจักกับไผนี่
บอกว่ามึงเอาไปแค่ต่ำตัวมัน
โทษ เจยุ่น
ข่อยก็บังเอิญเอาเอา
โอ้เจยุ่นอยู่พุ่นเนาะ
ไอ้มันก็จักกับโดนหมดละ
รถไถน้อยเข้าไปทำ
โอ้จักแต่โดนก็เอื้อย
ไปเก็บว่าเขา
แต่แต่
เขาเฮ็ด
เบิ่ง
โอ้
ตั้งแต่รุ่นเอื้อยเขาเฮ็ดอยู่ค่ะ
คุณมึงอัน
ครับแต่บ่ได้
มันไปเรื่อง
บ่แต่ก่อน
Let's go.
เออใส่อยู่
อ่า
ผมไม่ได้ไม่ได้เอารถไถมาก็คิด
ตอน
ไอ้
ว่าเอาบอกใส่นี่แล้วกันลองมาแล้วมาปั๊มทางที่
มันนี่อย่างแม่บุตรว่าตอนแรกนั่นหมู่เอื้อยเขามามาไถท่องยุ่น
โอ้ อืม
ไป
ก็
ต่อกัน
เลาะของสองวันเนี่ยไปสองทาง
ยังยังเลยไปเที่ยวอยู่เนาะไปเที่ยว
แสดงแสดงว่ามั่นใจโสมแดงได้นี่นี่เอ๊ะฮะ
มั่นใจ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจ
ใส่กันใส่กันมาตลอด
ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้
เจ้าไปเบิ่งน้าก่อน
ข่อยสั่งเป็นลังๆพุ่น
อ๋อ แสดงว่านี่แหละก็เป็นชีวภาพเนาะนี่มันก็ต้องดีแหละเนาะ
ง่าย
อืม
ไปเห็นเขาหน้าหน้ายุ่นเห็นหน้าไอ้เขาอยู่เหนือน้ำ
ครับ อืม
กูอยู่ใต้น้ำกูยืนเป็นหนึ่งในนักยืนไปปีนี้
ครับ อืม เอ้าพี่พี่ซื้อหยังเกาะ พี่ซื้อหยัง
คือบุญ
ซื้อบุญเนาะอ๋อผมธนพล
ไพบูลย์
ผมธนพลเด้อ อ่าธนพล อืมบอดพลเออ
เขาขอโชคไพบุญเนี่ยซื้อไพบุญ
เออ เอ อ
อันนี้นามสกุลที่ซื้อดอกนี้
เดี๋ยว ถือว่าแพงอยู่บ่ผมถามนิดนึงโสมแดงนี่
บ่
บ่แพง
บ่ได้ว่าแพงจักหน่อย
บ่
ผลผลิตมันได้ดีบ่แพงดอก
อ๋อผมผลิตมันได้ดีเนาะ
ผลผลิตมันได้ดี
อ๋อใช่
พริกพริกนี่พริก
เอาอีหลี
โอ้บักเพกเบิ่งในในมือถือน่ะ
ใบกล้องใบกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสวัสดีครับคุณพี่คุณพี่ถือหยังอยู่เนาะนี่
เอา
เอาเนี่ยสมแดง
โอ้ผมนี่ว่า
ครับ
อ๋อไพบูลย์
ไพบูลย์เนาะ ถือหยังอยู่ในมือน่ะ
โสมแดง
โสมแดงโอ้ไอ้โสมแดงนี่เคยใส่กับหยังแน่นี่
ใส่กับบักพริกบักกอ
อ๋อ
ข้าว
ข้าว อืมใส่ใส่เบิดคุย่าง
ใส่ทุกอย่าง
มันเนี่ยมันมันก็ดีสุดแล้ว
มันก็ใส่
อืมแล้วไผเป็นคนที่แนะนำให้ให้รู้จักโสมแดงนี่
นั่งทั้งอยู่
นั่งคมยุ่นเนาะโอ้เพิ่นยังอยู่ปู้โอเคโอเค อืมจักปีแล้วที่ได้ใส่โสมแดงมานี่
ใส่มาแต่โดนแล้วก็หยุดใส่มาใส่อีกปีนี้ก็
อ๋อ พักหนึ่งใส่มาแต่หยุด อ๋อ
มันบ่มีให้เฮ็ดก็
บ่มีให้เฮ็ดโอ้ตอนนี้มีแล้วอืมอ๋อ
ก็ได้มาเฮ็ดใหม่เออ
เคยได้ยินข่าวว่าไปใส่กับมะกอนำบ่
ใส่แล้วกอก็ใส่ พริกก็ใส่ใส่เบิด
อ๋อ มะละกอได้ยินว่าดกแม่นบ่
โลกผัก
โอ้จนบ่ได้คำ
อ๋อ จนบ่ได้ค้ำ
ก็หักเบิด
อ๋อ เออแล้วจะนอกจากมะละกอนี่มีอิหยังอีกแน่นี่
มันข้าว
มัน
ทั้งข้าวทั้งมันแหละมีเบิด
โอ้แสดงว่าทุกทุกประเภทเลยเนาะ
เหลือ
อ๋อ
บักข้าวสิ
อ๋อ ถือเอ้าที่ที่ถืออยู่ในมือนี่แพงบ่คิดว่าเนี่ยโสมแดง
เคยเคยซื้อกะทิ บ่แพงดอก
บ่แพง
เอาใบเตยพี่บุญทัน
บ่แพงเนาะไอ้โสมแดงไงเนาะอ๋อ
มันดีบ่แพงดอก
บ่ดีอ๋อครับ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 
มานี่พี่บุญทันไปเอาใบเตยมา
โอเคโอเคเนาะ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสมาสิได้ไปขอติดตามผลงานใส่กำนันกำนี้อีกทีหนึ่งเนาะพี่เนาะ โอเคขอบคุณข้อมูลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ